ครบบริบูรณ์แสดงว่า มันครบแล้วถูกไหมมันบริบูรณ์แล้ว เราเชื่อเรารับแล้วเราร้องว่าเอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องดูในยอห์นบทที่สิบข้อสิบ ขโมยนั้นมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตอย่างครบบริบูรณ์เอเมนแค่เราเชื่อพระเยซูก็ครบบริบูรณ์แล้วนามเดียวเท่านั้นคือนามแห่งการครบถูกไหมคะ แล้วอะไรล่ะมันทำให้เรายังไม่ครบบริบูรณ์ ก็คือมารใช่ไหมคะมันมาลักฆ่าครอบครัวเรามาลักฆ่าการเงินเรามาลักฆ่าความคิดเรามาลักฆ่าทุกอย่างในชีวิตของเราวันนี้พระเจ้า จะบอกหลายสิ่งหลายอย่างในการที่เราจะเดินกับพระเจ้าเพื่อที่เราจะครบบริบูรณ์แต่จงเชื่อไว้ว่าเมื่อเรา มีพระเยซูเราครบแล้วและเราค่อยๆเดินตามพระองค์ไปเหมือนอย่างที่เราเรียนในฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบสองใช่ไหมคะพระวจนะนั้นเป็นฤทธิ์เดชแทงทะลุกระทั่งจิตวิญญาณไขข้อและกระดูกเมื่อเรามีความคิดที่ไม่ถูกต้องแต่เราเข้ามาหาพระเยซูเป็นไงคะชีวิตของเราถูกเปลี่ยนความคิดของเราถูกเปลี่ยนสิ่งนี้แหละ ก็คือเราต้องพึ่งพระเยซูอ่ะ เรามาระวังชีวิตของเราในข้อที่หนึ่ง รักไม่รู้ลืมพี่น้องรู้ไหมว่าศัตรูอันตรายที่สุดคือความไม่รัก คือการที่เราโอ้โหวันแรกเราสัมผัสรักของพระเจ้าเราเต็มเราล้นเราแสวงหาเราหิวกระหายพอหลังจากนั้นเริ่มเลื่อนหล่นลงไปถอยลงไป เริ่มหายลงไป เริ่มเห็นปัญหาใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนึ่งเลยนะ รักไม่รู้ลืมไม่รู้ลืมคืออะไรก็ไม่ลืมถูกไหมคะ ใครจะเกลียดเราก็ช่างฉันจะรักเธอนะ ถูกไหมใครจะด่าฉันก็ช่าง ฉันก็ไม่ด่ากลับนะ พระเจ้าบอกแล้วว่าร้ายมาไม่ร้ายกลับ ใช่ไหมคะวันนี้เราถูกเปิดหัวใจด้วยความรักของพระเจ้าแล้วให้เราเต็มให้เราล้นเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบเก้าได้กล่าวว่า คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ที่เกินความรู้เพื่อพวกท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม ให้ซาบซึ้งความรักของพระเยซูคริสต์เมื่อไหร่ที่เรานั้นยังตกหลุมรักพระเจ้าเมื่อกี้เราซาบซึ้งไหมคะตอนนมัสการ นั่นแหละเมื่อเราซาบซึ้งเมื่อเราเต็มล้นเมื่อเราแสวงหาเมื่อเราหิวกระหายสิ่งที่บอกว่าเกินความเข้าใจเกินความรู้นั่นแหละมันจะอยู่ในเราความบริบูรณ์ของพระเจ้าจะเต็มเปี่ยมจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยหลายๆคนก็แบบฉันจะทำยังไงฉันต้องพยายามทำฉันจะต้องพยายามดีฉันต้องพยายามรักคุณพยายามไม่สำเร็จหรอกเชื่อเถอะว่าคุณพยายามรักแค่ไหนคุณก็เกลียด คุณพยายามไม่บ่นแค่ไหนคุณก็บ่นคุณพยายามไม่คิดคุณก็คิด แต่พระเจ้าบอกว่าให้เราซาบซึ้งในความรักของพระองค์เพราะฉะนั้นรักไม่รู้ลืมก็คือนมัสการพระเจ้าแสวงหาพระเจ้าฟังพระวจนะคำของพระเจ้าฟังการตักเตือนของพระเจ้ามีชีวิตที่เต็มล้นอยู่เสมอเพื่อความบริบูรณ์ของพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางชีวิตของเรานะคะในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่แปดบอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพี่น้องคำนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้ารักน้อยข้าพเจ้าบอกเลยว่าไม่รัก มีรักกับไม่รักคือรักน้อยเนี่ยมันพยายามจากภายในของตัวเองแสดงว่ามันไม่ได้สำแดงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จนล้นออกมามันจึงรักไม่ได้ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้านั่นแหละเห็นใครก็จับจ้องเห็นใครก็ว่าเห็นใครก็ตำหนิเห็นใครก็คิดไปเองเพราะอะไรเพราะคลังใจของเขาสะสมสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้าถูกไหมพี่น้องพระคำของพระเจ้าพูดชัดเจนว่าผู้ไม่รักไม่รู้จัก เราไม่สามารถรู้จักได้เลยถ้าเราไม่รักพระเจ้า เนาะเหมือนอย่างเมื่อเช้านี้ครูตะแบ่งปันขณะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเต็มล้น ร้องไห้เป็นเพราะว่าความรักของพระเจ้าเริ่มเข้ามาทำงานจากไม่รักเรื่อยๆก็จะเริ่มเป็นรักเริ่มอดทนเป็นเริ่มเดินไปข้างหน้าเริ่มคิดเหมือนพระเยซูเริ่มทำเหมือนพระเยซูในทุกสิ่งอย่างนะคะในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบสี่บอกว่าเรารู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้ว ก็เพราะเรารักพี่น้องผู้ที่ไม่รักก็ยังอยู่ในความตาย พระคำกำลังพูดว่าแม้เราไม่รักพี่น้องของเราก็อยู่ในความตาย คุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณกำลังสะสมความไม่รักอ่ะคุณกำลังเปิดประตูให้ซาตานอาณาจักรนรกเลยนะเพราะฉะนั้นต้องสำรวจชีวิตของตัวเองการไม่รักพี่น้องพระคำบอกว่า พี่น้องที่เห็นกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณยังรักไม่ได้คุณโกหกว่าคุณรักพระเจ้าคุณไม่รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสิ่งนี้พระเจ้ากำลังบอกว่าถ้าอยากมีครบบริบูรณ์จงรักไม่รู้ลืมนี่แหละพระเยซูหวานมากๆสำหรับชีวิตของเรานะคะ เหมือนข้าพเจ้าหลายๆครั้งข้าพเจ้ากับสามีก็อยากให้ได้ดั่งใจตัวเองแต่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยสั่งสามีว่า ต้องทำแบบนี้แต่เราใช้ความรักคุยกันสำแดงความโหดเลยถ้าไปบังคับสามีใช่ไหมคะข้าพเจ้าพูดแล้วข้าพเจ้าก็จะร้องไห้ต่อหน้าเขาตลอดเพราะว่าข้าพเจ้ารักเขาจริงๆนี่คือรักเต็มล้นถ้าไม่รัก ก็คือไม่รักเลยนะคะพี่น้องสำรวจหัวใจของเราด้วยว่าวันนี้เราเต็มล้นบริบูรณ์ไหม นะสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเตือนเรานะแค่ไม่รักพี่น้องก็เท่ากับว่ายังอยู่ในความตายเพราะฉะนั้นเราจะรักกันนะหันไปบอกจิ หนูจะรักพี่นะ <laughs> พี่พรชัยหันไปทางอื่นบ้างอ่า รักไม่มีข้อแม้พี่น้องดูผู้ที่ไม่รัก ผู้ที่ไม่รักนะพี่น้องอยู่รู้จักคาอินไหม คาอินกับใคร อาเบล ใคร คาอินกับอาเบลนะคะอย่าเป็นเหมือนคาอินที่มาจากมารและฆ่าน้องของตนเองทำไม ถึงฆ่าน้องพระวจนะคำกำลังตั้งคำถามของเราว่าทำไมคาอินฆ่าน้องเกิดจากความอิจฉา พระเจ้าเคยตรัสกับคาอินเจ้าหน้างอทำไมเจ้าโกรธทำไมถ้าเจ้าทำดีอ่ะเราจะพิพากษาเจ้าเหรอเราจะว่าเจ้าเหรอเจ้าทำไม่ดีเจ้าก็กลับใจแค่นั้นเองแต่เขาสะสมความอิจฉาความริษยา สะสมไปในหัวของเขาโดยที่พระเจ้าไม่ได้ทำ และอาเบลก็ไม่ได้ทำนะคะ แต่มันมาจากวิญญาณการไม่รักแสดงว่าตัวนี้มันมาลักฆ่าและทำลายจริงไหม จริงอย่าปล่อยมันอย่าให้มารซาตานมาทำลายชีวิตของเราต้องรู้ทัน กลของมันนะคะก็เพราะการกระทำของเขาชั่วแต่การกระทำของน้องชอบธรรมพระเจ้ากำลังแยกให้เห็นมีอยู่สองอย่างถูกไหม คาอินก็เพราะการกระทำชั่วใครทำชั่วคะ คาอินทำชั่ว แต่การกระทำของน้องชอบธรรมมีอยู่สองสิ่งถ้าเราชอบธรรมแบบอาเบลเราจะทำทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า อาเบลนี้นำอะไรคะ นำ สัตว์ สิ่งที่ดีที่สุดสวยที่สุดให้กับพระเจ้าส่วนคาอินนำพืชที่เหลือแล้วให้กับพระเจ้า แต่ไม่ได้มองความผิดของตัวเองเราจะเป็นแบบนั้นเราไม่สำรวจความผิดของตัวเราเองแต่เราจะชี้ชี้นิ้วใส่กันคนนี้ไม่ดี <laughs> เราจะมีชีวิตแบบคาอินชี้ไปข้างหน้าแต่ผงในตา มองไม่เห็นไอ้คนเจ้าคนหน้าซื่อใจคดนะคะไอ้จริงๆแล้วพระคำนี่พูดแรงนะคนชั่วกับคนชอบธรรมแต่เรานั่งหัวเราะกันเราเป็นไงคะเราเต็มล้นขนาดนี้เลยเหรอนะ ฮะ เราไม่เอาเราไม่รับอเมนฮาเลลูยาเราเป็นเหมือนอาเบลถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้านะคะพี่น้องเอ๋ยอย่าประหลาดใจที่โลกนี้เกลียดชังท่านถ้ามีใครเกลียดชังเราอย่าได้แคร์ถ้าเราทำสิ่งที่พระเจ้าให้แล้ว เขาจะเห็นเองพระเจ้าจะยืนหยัดในชีวิตของเราพระองค์จะเป็นกำลังของเรานะคะ เราได้รู้ว่าเราพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วก็เพราะเรารักพี่น้องผู้ไม่รักก็ยังอยู่ในความตายเหมือนเมื่อกี้นะผู้ที่เกลียดชังพี่น้องของตนก็เป็นคนฆ่าคนคำว่าเกลียดชังพี่น้องของตนเท่ากับฆ่าคนเลย มันคือการนำอาณาจักรนรกเข้ามาในชีวิตของเราแท้ๆเลยอุ้ยไปออกไปเพราะฉันจะรักพวกเธอ I love you นะ เราอย่าไปสนใจถ้าใครเกลียดเราแต่เราอย่าทำการชั่วตอบแทนการร้ายถูกไหมคะ เธอเธอไม่รักฉันเหรอเดี๋ยววันหนึ่งเธอก็ต้องรักฉันและฉันจะบอกว่าพระเยซูรักเธอเราจะบอกเขาทุกวันแม้โลกเราเกลียดเราถูกไหม ใครจะเกลียดชังก็ ขออย่าให้เราเกลียดชัง อย่าให้เราเป็นคนที่ฆ่าคนและพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ที่ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์อยู่ในตัวเขาเลย เรากำลังไตเติ้ลในยอห์นบทที่สิบข้อสิบว่ามารมาเพื่อลักฆ่าทำลายแต่พระเยซูมาเพื่อให้ชีวิตครบบริบูรณ์ทีนี้สรุปแล้วว่าผู้ที่ไม่ไม่รักไม่มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์เลยคุณรู้ไหมว่าหลายครั้งที่คุณนั้นขาดพระพรเกิดจาก คุณขาดความรัก คุณไม่รู้จักพระเจ้าจริงๆข้าพเจ้าต้องสำรวจตัวเองทุกวันนะเพราะฉะนั้น จงเติมเต็มความรักของพระเจ้าตลอดเวลานี่แค่ไตเติ้ลสิ่งที่หนึ่งเองนะรักไม่รู้ลืม สิ่งที่สอง อดอาหารอธิษฐานว่ามันมาเกี่ยวอะไรกับการรักค่าหรือครบบริบูรณ์พี่น้องรู้ไหมว่า บางครั้งเนื้อหนังของเราที่มันแรงเนี่ยมันทำให้เราหล่นจากพระสิริของพระเจ้ามันทำให้เราห่างจากพระเจ้าเนาะอยู่ในโยเอลบทที่สองข้อสิบสองสิ่งนี้พระเจ้าตรัสกับเรานะว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าถึงกระนั้นก็ดีบัดนี้พวกเจ้าจงกลับมาหาเราด้วยสุดใจด้วยการอดอาหารการร้องไห้และการคร่ำครวญใครมีประสบการณ์อดอาหารแล้วพระเจ้าตอบบ้าง พี่ปิงมีพี่ลำไพมีธานิมี โซดามี จอยมีอืมหลายๆคนอดอาหาร พระเยซูกล่าวไว้มาระโกบทที่สองข้อสิบเก้าได้กล่าวว่าพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่าเพื่อนเพื่อนของเจ้าบ่าวยังอยู่กับพวกเขา หรือเจ้าบ่าวอยู่ด้วยนานเท่าไหร่เพื่อนก็ไม่ควรอดอาหารนานเท่านั้นมีคนตำหนิว่าสาวกของพระเจ้าอ่ะทำไมทั้งกินทั้งดื่มไม่เห็นจะมีระเบียบไม่เห็นจะอดอาหารไม่เห็นจะเข้าไปคือเคร่งครัดอะไรแบบนั้นแต่ในขณะที่พวกเขาอยู่กับพระเยซูเขาเต็มล้นไหมคะเขาออกประกาศข่าวประเสริฐเขาแบ่งปันอาหารเขาขับผีรักษาโรคเพราะเขาอยู่กับเจ้าบ่าวคนที่ไม่จำเป็นต้องอดอาหารคือคนที่สนิทกับพระเยซูหรืออยู่กับเจ้าบ่าวส่วนคนที่กำลังโดนการลักฆ่าทำลายในครอบครัวฟังไว้นะคนที่กำลังเรียนหรือทำธุรกิจแล้วกำลังมีปัญหาเรารู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์ห่างจากพระเจ้าหรือกำลังเจอวิกฤตอะไรหรือพระเจ้ากำลังจะทดสอบเรากำลังรู้สึกว่าเราคุยกับพระเจ้าแล้วไม่ได้รับคำตอบเลยเราควรที่จะทุบตีเนื้อหนังและเข้ามาอดอาหารอธิษฐานเพื่อที่เรานั้นจะได้มีความสนิทใกล้กับพระเยซูข้าพเจ้าเคยอดอาหารสี่สิบวันนะคะกินมื้อเดียว แล้วก็ไม่กินเลยสามวันแล้วพระเจ้าตอบคำอธิษฐานตอบแบบพลิกไปเลยนะเพราะฉะนั้น หลายๆครั้งที่เราอ่อนกำลังเนี่ยเราควรเข้ามาหาพระเจ้าเพราะว่า พระเจ้าพระเยซูยังบอกว่าผีบางชนิดเราไม่สามารถขับออกได้แสดงว่าเราอ่อนกำลังถูกไหม พระองค์บอกว่าฝ่ายจิตวิญญาณนั้นก็เต็มล้นอยู่แต่เนื้อหนังก็อ่อนแรงนั่นแหละเพราะเนื้อหนังของเรามันอ่อนแรงเราเจ็บป่วยไข้ได้เราคิดไม่ดีได้เราเป็นนู่นนี่นั่นได้ถ้าช่วงไหนที่ชีวิตของเรารู้สึกว่าเจอวิกฤต อดอาหารอธิษฐานแต่ไม่ต้องไปอดแบบเทศกาลนั้นต้องไปทำต้องไว้หนวดที่ที่เขาทำกันนะไม่ต้องอธิบายให้เข้าใจว่าเวลาที่เราเจอวิกฤตสิ่งนี้ถ้าเราห่างพระเจ้าแน่นอนมารลักฆ่าและทำลายมานะคะ คนยิ่งไม่ค่อยอยู่ในกลุ่มแคร์เนี่ยยิ่งก็ต้องระวังชีวิตนะคะ ต่อไปสิ่งที่สาม คำว่าครบบริบูรณ์เกิดอะไรขึ้นเกิดผลมากพระเยซูให้เราเกิดผลมากในชีวิตของเรานะคะอยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่แปด พระบิดาของเราได้ทรงได้รับพระเกียรติเพราะเหตุนี้คือเมื่อพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเรา มีสองคำเกิดผลมาก และก็สาวกคนที่เกิดผลมากมักเป็นสาวกของพระเจ้าเพราะหนึ่งเขามีระเบียบในชีวิต มีระเบียบเชื่อฟัง ทำตาม เพราะข้าพเจ้าจะพูดบ่อยๆว่า คุณทำอะไรก็ไม่เกิดผลหรอกถ้าคุณขาดการเชื่อฟังพระเจ้า แต่แน่นอนคุณเกิดผลเพราะคุณเชื่อฟัง ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่กับเรา ถึงเวลานี้ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่พระองค์ก็ยังทำงานพระองค์ก็ยังให้ ความครบบริบูรณ์มาเกิดมาจากการเลือกของเราเราต้องตัดสินใจเลือกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่ครบในชีวิตของเราเราต้องกล้าตัดสินใจที่จะถูกต้องกับพระเจ้านะ พี่น้องรู้แล้วใช่ไหมว่าการที่เรามีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าแล้วเกิดผลมากแล้วเรามาดูกันว่าอะไรที่มันขวางพระพรของเราข้าพเจ้าชอบแบ่งปัน อย่างชัดเจน ฟันธงว่าอะไรดีอะไรชั่วแบบนั้นเนาะเพราะพระคำของพระเจ้าพระองค์อ่ะไม่ใช่แค่หวานชโลมใจแต่พระองค์ต้องการเปลี่ยนชีวิตของเราเปลี่ยน mindset ของเราเปลี่ยนสมองของเราให้เป็นเหมือนพระองค์เลยมันจึงจำเป็นต้อง บอกว่าสิ่งไหนพระเจ้าชอบและสิ่งไหนพระเจ้าไม่ชอบอ่ะ สามจุดหนึ่ง ไม่เชื่อฟังอยู่ในฮีบรูบทที่สองข้อสอง เพราะหากพระดำรัสซึ่งบรรดาทูตสวรรค์กล่าวไว้นั้นปรากฏเป็นความจริงและล่วงละเมิดกับการไม่เชื่อฟังทุกอย่างได้รับโทษตามที่ควรแล้วการไม่เชื่อฟังนำมาซึ่งการลงโทษของพระเจ้า หลายหลายครั้งเราไม่เชื่อฟังเราขาดพระพรเราเจออ่าหลายหลายเหตุการณ์ตีสอนเราถูกต้องไหมคะพระเจ้าเป็น ครูเหมือนครูระเบียบเลยนะคะพระองค์ตีสอนเราเพราะพระองค์รักเราพระองค์อยากให้เราเชื่อฟังพระองค์เพื่อพระพรจะเกิดในชีวิตของเราหลายๆคนกลับใจหลายๆคนเปลี่ยนความคิดหลายๆคนเปลี่ยนแปลงชีวิต คำกล่าวของทูตสวรรค์นั้นก็เล็งถึงถ้อยคำของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ด้วยผ่านพระวจนะคำด้วยผ่านการเคลื่อนด้วยที่พระองค์อาจจะตอบในการนมัสการก็ได้นะคะแต่ให้เราเชื่อฟังเหมือนพี่อุภาบอกว่าพระเจ้าบอกว่ากลับบ้านเถอะ เดี๋ยวพายุเข้ามาแล้วก็กลับ บางครั้งพระเจ้าก็ตัดในใจเรา ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราบอกว่าโอ้ยอีกหน่อยนึง เดี๋ยวจะได้อีกสักสองสามร้อยเป็นไงหลังคาบินไปแล้วเพราะฉะนั้นเรียนรู้การเชื่อฟังสิ่งที่สอง สามจุดสองนะอะไรที่ทำให้เราไม่เกิดผลมากอะไรทำให้เราไม่เป็นสาวก ไม่ระวังปาก ไม่ระวังคำพูดนะคะ พูดจาแรงกับด่าเก่งไม่เหมือนกันนะไม่ระวังคำพูดอยู่ในลูกาบทที่หกข้อสี่สิบห้าคนดีย่อมเอาสิ่งดีออกจากคลังดีในจิตใจของตนคนดีย่อมพูดดีถูกไหมคะ เวลาที่เรารักเขาพี่ฟ้าหนูรักพี่นะแต่ถ้าหนูไม่รักพี่คือคลังไม่ดีในใจอยากจะบอกรักเขาแต่ก็ มันต้องมีมันต้องมีขนาดลับหลังก็ว่าต่อหน้าพยายามเก็บแล้วมันก็หลุดออกไปเพราะคลังในใจมันสะสมอยู่และคนชั่วย่อมเอาสิ่งชั่วออกจากคลังชั่วในใจของตนเพราะว่าปากย่อมพูดสิ่งที่เต็มล้นอยู่ในใจเพราะฉะนั้นเวลานี้อะไรที่อยู่ในใจของเราที่มันออกไปแสดงว่าเราคิดแบบนั้น ไม่มีหรอกที่บอกว่าหนูขอโทษหนูไม่ได้พูดด้วยความไม่ตั้งใจมันคือการตั้งใจ เช่นฉันขายไม่ดี ฉันขายไม่ดีเลยคุณทำไมขายดีเพราะเราสะสมอยู่ทุกวันว่า ฉันขายไม่ดีฉันสู้คนอื่นไม่ได้ ผัวไม่รักสามีไม่รักเราสะสมเองนะเราสะสมคลังอยู่ในนั้นแต่พระเจ้าบอกว่าไงครบบริบูรณ์ แต่สิ่งนี้กำลังขัดขวางเราคำพูดเป็นอาณาจักรการเปิดประตูมีอยู่สองประตูประตูสวรรค์และประตูนรกถ้าเราสะสมว่าไม่ดีไม่ดีมันก็จะสั่งเราเพราะฉะนั้นเราเราต้องสะสม พระคำของพระเจ้า ให้มันเต็มล้นออกมา สามจุดสาม อะไรขัดขวางเราตามใจตนเอง นี่พระเจ้าบอกว่าให้เราเชื่อฟังและก็ทำตามพระองค์แต่หลายครั้งเราตามใจตัวเองนะคะโรมบทที่หกข้อหกพวกท่านไม่รู้หรือว่าถ้าท่านยอมรับใช้เชื่อฟังใคร ท่านก็เป็นทาส ของผู้ที่ท่านเชื่อฟังนั้น คือเป็นทาสของบาปซึ่งนำไปสู่ความตาย หรือเป็นทาสของการเชื่อฟังซึ่งนำไปสู่ความชอบธรรมถ้าเราเชื่อฟังมารพ่อแห่งการมุสาเราเป็นทาสไหมคะการเชื่อฟังใครนำไปสู่ความชอบธรรมพระเจ้าพระเยซูถ้าพระเจ้าบอกว่าอย่าด่าไม่ด่า อย่าพิพากษาไม่พิพากษา สามจุดสี่ คนมุสาคนขี้โกหกมันเป็นศัตรูของการที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ครบบริบูรณ์หลายๆคนเลือกที่ชอบโกหกมันมีความสุขมันแบบฉันทำยังไงก็ได้โกหกแล้วคนยกฉันฉันทำไงก็ได้โกหกแล้วคนไม่รู้ความจริงแต่พระเจ้ารู้ ต่อให้คุณด่าคนอื่นหรือนินทาคนอื่นพระเจ้าก็รู้เพราะฉะนั้น อย่าเป็นคนแบบนั้นอย่าเป็นคนแบบนั้นเลยหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบบอกว่าถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าแต่จะยังเกลียดพี่น้องของตนเขาเป็นคนมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้จริงๆแล้วที่เราฟังมาเนี่ยมันครบบริบูรณ์แล้วนะ เพียงแค่เราป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดกับเราเนาะ อ่ามาถึงอันที่สี่แล้ว ครบบริบูรณ์รู้ไหมว่าอะไรทำให้เราครบบริบูรณ์พระคำข้อนี้พี่น้องได้ยินกันบ่อยๆยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ห้า แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิแล้วเขาจะได้รับตามที่ทูลขอรู้ไหมว่าพระเจ้าใจกว้างไม่ตำหนิแต่หลายหลายครั้งเราขมขื่นจนไม่กล้าเข้าไปขอพระเจ้า เราไม่มีเวลาว่างเข้าไปหาพระเจ้า หรือเราคิดว่าเราทำผิดบาปเยอะเกินไปกลัวพระเจ้าตำหนิก็เลยไม่เข้าไปหาและหลายๆครั้งเราดำเนินชีวิตไม่มีปัญญาของพระเจ้าคิดเองทำเองเดินเองพิสูจน์เองจริงๆแล้วพระเจ้าทำทุกอย่างแล้ว เพียงแต่ทูลขอปัญญาของพระเจ้าทุกเช้าเนาะเงินนะขอจังเลยอยากได้เงินอยากได้งานแต่ลืมขอปัญญาถ้าเรามีปัญญาความประพฤติก็เปลี่ยนครอบครัวก็เปลี่ยนการงานการเงินก็เปลี่ยนมีแค่ปัญญาพี่น้องซาโลมอนกษัตริย์ซาโลมอนเป็นยังไงคะทูลขอปัญญาของพระเจ้า จนท่านเป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้กับคนในเวลานั้นได้จนชื่อเสียงของท่านไปไกลและคนที่มาเข้าเฝ้าท่านถวายทองคำมดยอบกำยานถวายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะท่านรวยไหมคะ รวยเพราะมีปัญญาของพระเจ้า อาจารย์ดาวิดลาบอกว่า ผู้ที่ทำอะไรนะยาสีฟันใช่ไหมเขาทูลขอปัญญาทุกเช้าทุกเช้าและเขามีปัญญาในการวางแผนในการทำงานในทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเทปัญญาอาจารย์ดาวิดลาบอกว่าฉันไม่เคยขอเงินพระเจ้าเลย เพราะเงินมันเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายเมื่อมันมาอยู่กับเราเราต้องมีอำนาจในการคุมมันอย่าให้มันคุมเรานะพอได้เงินหน่อยไม่เอาพระเจ้าพอได้เงินหน่อยไม่รับใช้พระเจ้าพอได้เงินหน่อยวางทุกอย่างไว้เหน็ดเหนื่อยกับเงินเงินกลายเป็นอะไรรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายเพราะฉะนั้นต้องมี ปัญญาของพระเจ้าว่าเออพระเจ้าพระองค์อวยพรลูกแล้วลูกจะใช้เงินแบบไหนลูกจะครองเงินแบบไหนลูกจะแบ่งปันยังไง เราต้องถามพระเจ้าเพราะเงินเป็นของพระเจ้าทุกบาทเลยเนาะ สดุดีหกสิบเจ็ดข้อที่หกแผ่นดินโลกจะเกิดผลพระเจ้าคือพระเจ้าของเราจะทรงอวยพรเราเอเมนไหมคะพี่น้อง เราเกิดผลได้จากการ ที่พระเจ้าอวยพรเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากมั่งคั่งอยากร่ำรวยอยากเต็มอยากล้นอยากครบบริบูรณ์อย่าทำสิ่งที่พระเจ้าห้ามแต่ให้ทำสิ่งที่พระเจ้าให้ทำคืออะไร ความเชื่อ เชื่อแล้วเดินตามถูกไหมพระเจ้าบอกไว้แล้วว่ามารมาเพื่อลักฆ่าและทำลายแต่เลือกที่จะเชื่อมารมากกว่าพระเจ้าเอเมนไหม ไม่เอเมนหรอกไม่เชื่อมาร <laughs> อย่านะอย่านะเรามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง